赤竜白虎拳のレグロスだ。
เป็นอุลตร้าแมนอีกตัวที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับว่าจะออกฉายเมื่อไหร่และวันนี้ครับทางซูบริยาก็ได้มีการปล่อยตัวอย่างพร้อมทั้งเรื่องราวเพิ่มเติมของอุลตร้าแมนเรกูลอสให้ทราบเพิ่มเติมครับว่าเป็นเรื่องราวของอุลตร้าแมนเรกูลอสในยุคสมัยไหนและเขานั้นฝึกวิชาเพลงหมัดมาจากใครกันบ้างเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในคลิปนี้กันดีกว่าครับ โดยเรื่องราวคร่าวๆครับที่เปิดเผยมามีอยู่ว่าอุลตร้าแมนเรกูลอสครับเป็นอุลตร้าแมนที่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นใครครับที่มาอยู่ที่ดาว ดี หกสิบ นี้ครับที่เป็นดวงดาวที่กำเนิดเรื่องราวของเพลงหมัดคอสโมซึ่งเป็นพลังเพลงหมัดที่แข็งแกร่งอีกรูปแบบหนึ่งในอวกาศกันเลยทีเดียวหรอครับที่เขานั้นต้องเรียนรู้เกี่ยวกับพลังของคอสโมบิสไตล์ในดวงดาวแห่งนี้แหละครับที่อุลตร้าแมนเรกูลอสนั้นต้องทำการฝึกฝนขั้นพื้นฐานต่อไปครับเพื่อทำความเข้าใจความแข็งแกร่งหรือพลังที่แท้จริงของตัวเองนะครับที่จะต้องสื่อสารกับพลังของคอสโมบิทให้ได้และต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองครับเมื่อต้องเจอคู่ต่อสู้ที่อุลตร้าแมนเรกูลอสเองครับต้องฝึกฝนไปพร้อมกับผู้คนเหล่านี้ครับอย่างมาสเตอร์อาโรเดผู้เป็นปรมาจารย์แห่งเพลงหมัดคอสโมปรมาจารย์อิสตาเตอร์โฟรอสที่เป็นผู้มีความจริงจังเกี่ยวกับเพลงหมัดคอสโมยิ่งกว่าใครๆครับสปิก้านักสู้หญิงพลังคอสโมครับที่คอยฝึกฝนและคอยดูแลอุลตร้าแมนเรกูลอสครับฟาลุกเป็นศิษย์พี่ของอุลตร้าแมนเรกูลอสครับที่เขานั้นมีเพลงหมัดคอสโมอสรพิษวารีทรูบานที่เป็นผู้ชำนาญการเกี่ยวกับการต่อสู้สกัดจุดตายจี้จุดต่างๆนั่นเองครับอูบิโอเป็นผู้ที่มีพลังเพลงหมัดคอสโมหมัดนกกระเรียนที่อุลตร้าแมนเรกูลอสเองครับต้องเรียนรู้พลังหมัดคอสโมต่างๆครับเพื่อต้องต่อสู้กับโวลแคนพลเรือเอกของแมกมาครับที่มันนั้นเข้ามาลุกลานเพื่อทำลายพลังคอสโมบิสไตล์ครับซึ่งอุลตร้าแมนเรกูลอสเองครับเขานั้นก็ต้องยับยั้งเรื่องราวร้ายๆที่จะเกิดขึ้นให้ได้และต้องฝึกฝนตัวเองครับเพื่อที่จะจัดการไอ้เจ้าโวลแคนนี้ให้จงได้นั่นเองนะครับ
歴史は今日で終わる。
ซึ่งจากตัวอย่างที่แล้วไปจนถึงตัวอย่างนี้ครับก็ได้มีการเปิดเผยตัวละครที่ใช้เพลงหมัดคอสโมต่างๆที่เรารู้กันอยู่แล้วครับอย่างมาสเตอร์โรเดปรมาจารย์อิสตาเตอร์โฟรอสสปิก้าฟารุกทูบานและอุนบิโอครับที่เราเคยนำเสนอไปจากคลิปที่แล้วครับของอุลตร้าแมนเรกูลอสซึ่งในตัวอย่างล่าสุดนี้ครับก็มีตัวละครเพิ่มเติมให้เราได้เห็นอีกครับอย่างคนที่มาร่วมฝึกกับอุลตร้าแมนเรกูลอสอยู่เนี่ยแหละครับเขาก็คือดีอัสครับเป็นนักสู้ที่มีความสูง ห้าสิบ เมตร น้ำหนัก ห้าหมื่น ตัน ที่เขานั้นท่องไปทั่วอวกาศกันเลยทีเดียวละครับและหลงไหลในพลังความแข็งแกร่งของเพลงหมัดคอสโมนั่นเองครับซึ่งเขานั้นได้ตัดสินใจฮะมาฝึกฝนและมาเป็นลูกศิษย์ในดาว ดี หกสิบ นี้ครับเพื่อที่อยากจะฝึกฝนพลังวิชาคอสโมให้ลึกซึ้งฮะโดยเขานั้นคอยฝึกฝนวิชาอย่างเข้มงวดและจริงจังในทุกๆวันครับโดยมีอุลตร้าแมนเรกูลอสครับมาร่วมฝึกฝนอยู่ด้วยกันนั่นเองและตัวร้ายที่เราเห็นในตัวอย่างนี้ก็คือ โวลแคนครับพลเรือเอกของแมกมาครับที่พาลูกน้องทั้งหมดนั้นมาถล่มดวงดาว ดี หกสิบ ที่เป็นดวงดาวที่กำเนิดเพลงมาสคอสโมครับที่ไม่รู้ว่ามีสาเหตุอะไรกันแน่ในการกระทำครั้งนี้เป็นผู้ที่มีความแค้นต่อพลังคอสโมบิสไตล์หรือเปล่านะและสิ่งที่น่าสนใจจากตัวอย่างนี้ครับก็คือการเจอกันของอุลตร้าแมนเรกูลอสและอุลตร้าแมนเลโอครับซึ่งเป็นตอนที่อุลตร้าแมนเลโอในสมัยหนุ่มๆนั่นเองครับที่ได้เดินทางมาฝึกฝนที่ดวงดาว ดี หกสิบ นี้ครับซึ่งเป็นดวงดาวพี่น้องกันครับกับดาว แอล เจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองแหละครับเลยทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกเขาทั้งคู่อย่างอุลตร้าแมนเรกูลอสและอุลตร้าแมนเลโอนั่นเองแหละครับรวมไปถึงเหล่านักสู้เพลงมาสคอสโมด้วยนะครับเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้หรอกครับว่าเรื่องราวในอดีตของอุลตร้าแมนเรกูลอสนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับแล้วพวกที่สืบทอดเพลงหมัดพลังคอสโมนั้นพวกเขาจะมีชะตากรรมเป็นอย่างไรกันฮะโดยอุลตร้าแมนเรกูลอสภาคย้อนอดีตนี้ครับจะมีด้วยกันหกตอนจบนั่นเองครับกำหนดออกอากาศพร้อมกันทั่วโลกครับช่องอุลตร้าแมน Official ครับของทางซูบุริยะโปรดักชั่นนั่นเองครับและแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งซูบุริยะอิมเมจิเนชั่นของทางฝั่งญี่ปุ่นครับและบนเว็บไซต์อุลตร้าแมนคอนเนคชั่นของทางฝั่งต่างประเทศครับที่จะออกอากาศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปแหละครับและนอกจากนี้ครับอุลตร้าแมนเรกูลอสนั้นก็ยังมีภาค First Mission อีกด้วยนะครับซึ่งภาคนี้ครับจะเป็นตอนพิเศษสองตอนครับที่เรื่องราวของภาคนี้ครับจะเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์อุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์ภาค The Destined Crossroads นั่นเองครับโดยอุลตร้าแมนเรกูลอส First Mission นี้ครับก็กำหนดออกอากาศครับทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งซูเปอร์ยาอิมเมจิเนชั่นของทางฝั่งญี่ปุ่นครับและบนเว็บไซต์อุลตร้าแมนคอนเน็กชันของทางฝั่งต่างประเทศเช่นกันครับตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปแหละครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรบ้างครับกับตัวอย่างอุลตร้าแมนเรกูลอสในภาคอดีตที่ได้ปล่อยกันมาให้เราได้รับชมครับคิดว่าเรื่องราวนี้เนี่ยจะมีความเข้มข้นน่าสนใจหรือไม่ และถ้าเกิดทุกคนเนี่ยมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะฮะอยากจะคอมเมนต์นู่นนี่นั่นก็อย่าลืมฮะเม้นมาพูดคุยกันได้ครับในใต้คลิปนี้เหมือนเช่นเคยเลยอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา For Fun กันต่อไปด้วยซึ่งตอนนี้ครับเสื้อของเรานะฮะก็ยังมีอยู่เช่นเคยครับเสื้อหนังแมวกับหนังหมีนะใครที่สนใจเนี่ยก็ทักมาสอบถามได้ครับว่าเหลือไซส์ไหนอะไรยังไงที่ Facebook For Fun Club นั่นเองล่ะครับอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบเจ็ดสิบคนเมื่อไหร่เราเนี่ยจะให้คุณมอสเนี่ยไปฝึกฝนวิชาเพลงหมัดคอสโมร่วมกับมาร์คเด็กแค้นละกันเฮ้ยโอ้ย